ไปดูกระบี่นะครับกระบี่นี่ก็ตั้งแต่เหตุที่อะไรนะเสี่ยต้อยยิง3ศพน้องนักเรียนนะฮะ
ค่ะ
นั่นก็กระบี่แต่ตัวอำเภอเมืองล่าสุดวันนี้คลั่งอีกแล้วนะครับที่กระบี่แต่เป็นอำเภอปลายพระยาอันนี้ควงลูกขวานไล่ฟันลุงตัวเองครับ
อืม
บ้านกูมึงทำได้มึงต้องอ่านกัน แล้วนี่บ้านกู มึงก็อยู่บ้านมึง เฮ้ยแล้วหมาเปรตได้มาตรงนี้ ตายกัน บ้านไหน เปลได้พี่ กันมึงเปรต
นี่ดูนะฮะยังดีว่าพยายามจะควงลูกขวานเนี่ยไปฟันลุงแท้ๆนะพี่ของพ่อ
อืม ค่ะ อืม
พยายามจะไปฟันนะแต่สุดท้ายยังไม่ทันได้ฟันชาวบ้านแจ้งเหตุนะครับแล้วเจ้าหน้าที่สุดท้ายมีการประสานทางปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงของอำเภอปลายพระยา มาตรวจสอบนะครับแล้วก็นำตัวนายบีเรียกนายบีนะนายบีเสื้อส้มเนี่ยโอ้โหดูฮะความคลั่งนำตัวนายบีไปส่งรักษาที่ โรงพยาบาลนะฮะคือตอนแรกเนี่ยนำตัวไปควบคุมตัวก่อนที่สภ.ปลายพระยาและสุดท้ายเนี่ยก็ต้องพาเขาไปดูนะครับเพราะว่าพอตรวจแล้วเนี่ยมันมีอาการคือพูดง่ายๆฉี่ม่วง
ค่ะ อา
เสพสารเสพติดมานะฮะแล้วคลั่งในลักษณะแบบนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยมีข้อมูลจากชาวบ้านนะครับบอกว่าตัวของนายบีเองนี่ตอนเจ้าหน้าที่ไปคุยนะฮะพยายามจะเกลี้ยกล่อม คุณผู้ชมฮะเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้ก็บอกว่าตัวในบีเนี่ยเขาเป็นเศรษฐีเขาเรียกว่าอะไรนะ
เศรษฐีสวนยาง
เศรษฐีสวนยาง
อืม
เขามีสวนยาง20ไร่นะครับและที่เขาอยู่เนี่ยเขาอยู่คนเดียวบ้านในพื้นที่สวนยางมีอาชีพกรีดยางและเป็นเจ้าของที่ดินเนี่ย20ไร่ แต่ถามว่าทำไมถึงได้ที่ดินตรงนี้เบื้องต้นเนี่ยเขาติดยาเสพติดมาตั้งแต่เขาเด็กๆนะครับจนสุดท้ายเนี่ยบ้านจริงๆเนี่ยอยู่ที่อำเภอนครศรีธรรมราชพ่อแม่อยู่นั่น
ค่ะ
พ่อแม่บอกไม่ไหวแล้วต้องส่งตัวเนี่ยกลับมาอยู่ที่กระบี่แล้วเอาที่ดินให้ไปเลยแต่สุดท้ายก็ยังติดยาฮะหาเงินขายยากรีดยางได้
อา อา
ก็เอาไปซื้อยาเสพติดเสพ
โอ้โฮ
เนี่ยเป็นอย่างนี้นะฮะและสุดท้ายมาไล่ฟันลุงล่าสุดวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวเราน้องออซี่ดนรวีนะฮะเจอกับคุณพ่อของนายบีเรียบร้อยแล้ว
อืม
คุณพ่อคือคุณตาชายนะฮะเล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายติดยามา10 ปีฮะตั้งแต่อายุ24ยันตอนนี้34แล้ว
ค่ะ
ทุกข์ทรมานใจมากเพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยก็ไม่ไหว เมื่อวานได้ข่าวว่าลูกชายไปไล่ฟันลุงตัวเอง
อืม
เลยตัดสินใจเดินทางจากนครเนี่ยมาที่กระบี่เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังพ่อเล่านิดหนึ่งครับ
ว่ามันเราเด็กใหญ่ๆไม่หน่วยเลย
อ๋อ
เรื่องมันนั้นต้องให้ตายกันก่อนตายกันก่อนนะ
อ๋อ ต้องป้องกันเลยเห็นไหมปะนั้น
ไม่ต้องฟังก่อนก่อนนะพอแจ้งมาถึงมันว่าไม่มีคดีเลยไม่ผิดในเลยไม่มา
อ๋อ
มันน้อยเกิดมันเกิดตายกันก่อนเลย จับตัวประกันเชือดคอเรียกอะไรมัน
พ่อบอกทุกข์ใจมากนะครับแล้วก็ล่าสุดตำรวจยังแจ้งข้อหาไม่ได้เพราะว่าเจ้าตัวยังไม่ได้ฟัน
มา
ค่ะ
แต่ข้อหายาเสพติดอาจจะโดนตามหลังมานะครับหลังจากนี้เนี่ยน่าจะต้องพาตัวในบีคนนี้ไปบำบัดยาก่อนที่เหตุการณ์มันจะบานปลายคือถ้ายังปล่อยให้เป็นอย่างนี้วันหนึ่งอาจจะฆ่าคนตายก็ได้
โอ้โฮ
โอ้โหนี่นะฮะ
เสียดายนะทั้งๆที่ชีวิตมีครบพร้อมพ่อแม่มีสมบัติให้ทำกินแต่
20 ไร่นะคุณตาล
มาติดยา
โอ้